มึงรู้ไหมกูเกิดอยู่ที่หมู่บ้านหลังเล็กๆแม่งไฟฟ้าก็ไม่มีนานๆกูเห็นรถผ่านหน้าบ้านกูคังกูชอบวาดรูปเด็กๆกูไม่รู้หรอกว่าการวาดรูปนั้นแม่งรวยได้กูไม่รู้เรื่องแต่กูชอบกูไม่เคยเปลี่ยนแปลงในการที่จะทำาอย่งเมื่อเด็กนั้นกูจึงมุ่งมั่นว่าสิ่งที่กูทำเนี่ยคือกูชอบที่สุดแล้วได้เงินหรือไม่ได้เงินกูไม่สนกูวาดรูปอย่างเงี้ยกูจะเป็นรับจ้างทุกที่ อยู่ได้หรือไม่ได้กูไม่รู้นั่นคือเมื่อเด็กโลกไม่กว้างแต่มีความรักและมุ่งมั่นเริ่มจากการตื่นที่จะเรียนรู้และไม่เบี่ยงเบนและเปลี่ยนแปลงเมื่อกูย้ายไปอยู่ในเมืองโลกกูกว้างขึ้นมีไฟฟ้ามีโรงหนังมีคัดเอามีอะไรขึ้นมากูเริ่มมีหนังสืออะไรให้กูดูเยอะแยะไปหมดกูเริ่มเรียนรู้กูเป็นนักศึกษากูเป็นนักการศึกษานักสตันดี้เพราะกูปั่นาความรวยกูจึงสตันดี้ความรวย กูอยากเหนือกว่าคนอื่นที่มันเหนือกว่าพ่อแม่กูมันเป็นความกดดันเมื่อกูเป็นเด็กพ่อแม่กูยากจนข้างบ้านแม่งเหยียดหยามกูดังนั้นกูเติบโตขึ้นมาจากความคิดในการวิเคราะห์ชีวิตของผู้อื่นทำไมชีวิตมันแตกต่างทำไมมีรวยแล้วมีจนทำไมทำไมบ้านกูจนจังไปบ้าน,นมึงกินดีจังม,มึงอยู่ในโลกของมนุษย์นี้ มนุษย์มันมีชนชั้นมากมายมนุษย์มันมีรูปแบบแผนของการบ่งชิดของมันแตกตา่างแต่มนุษย์กระจอกอย่างกูที่มาจากสังคมกระจอกที่สุดแต่กูว่ารูปเก่งมึงคิดว่ากูจะยิ่งใหญ่ได้ยังไงต่อให้กูว่ารูปเก่งกว่ากูเดี๋ยวนี้หมื่นล้านเท่าแต่กูไม่เรียนรู้อะไรเลยมึงว่ากูจะมีความสําเร็จเลยเข้าใจอ่แะแต่สิ่งที่กูเรียนมากที่สุดยิ่งกว่าการว่ารูปก,ก็คือการเรียนรู้สิ่งที่กูไม่รู้ ถ้ามึงอยากเป็นศิลปินใหญ่ที่สุดในประเทศมึงมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่สมควรจะทําให้มึงต้องฝึกฝนและเรียนรู้มีตัวอย่างของศิลปินในประเทศไทยที่มึงเรียนรู้ใครบ้างที่เก mm ่งที่สุดแล้วมึงศึกษามันแยกมันออกเป็นชิ้นๆว่าสิ่งใดที่เป็นองค์ประกอบทําให้มันยิ่งใหญ่ได้สิ่งใดที่เป็นองค์ประกอบที่ทําให้มันไม่ยิ่งใหญ่อย่างที่มึงคิดหรือสูงสุดที่น่าจะเป็นได้มึงขาดอะไรศิลปินคนนั้นขาดอะไร ก่อนตายจะต้องสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ประเทศชาติในระดับโลกให้ได้สู้ฝรั่งที่กูไปดูมาทุกท,กที่กูต้องการเพราะกูต้องการดังไนงะมีชื่อเสียงกูต้องเสียสละก่อนกูต้องทุกข์ก่อนกูไม่ต้องการรวยเดี๋ยวนี้แต่กูจะรวยข้างหน้าเห็นไหมเสียสละก่อนแล้วเดี๋ยวมึงรวยแน่ดังนั้นจึงมาสร้างวัดลังคุนกูสร้างในอายุสี่สองแล้วมึงเห็นยังว่ากูแน่สี่สองกูมีเงินมาสร้างวัดแล้วเห็นไหมเพราะการเตรียมการเพื่อรวย วันนี้จึงไม่รับเงินใครไม่รับบริจาคใครมึงเห็นไหมว่าแม่งกูเงินกูล้นวนดังนั้นนี่คือสิ่งที่คิดแต่เด็กแต่ถ้ามึงมาคิดเอาตอนมึงอายุ45้าแล้วมึง้นตีนดังนั้นคนที่คิดการใหญ่ที่เหนือกว่ามนุษย์ผู้อื่นจึงคิดแต่เด็กมึงจาไว้เลยไม่มีฟุกมึงจําใส่กระโหลกมึงเลยคนที่มีวิสัยทัศน์แต่เด็กจึงประสบความสำเร็จสูงสุดเมื่อมึงคิดเห็นวิเคราะห์แล้วจึงอยากเมื่ออยากจึงมีความมุ่งมั่น เมื่อมีความมุ่งมัน่นจึงสร้างปัจจุพลังแห่งความมุ่งมัน่นโดยเอาความตายของตวเป็นที่ตังไม่รู้จักธรรมะหรอกแต่มึงรู้ไหมเมื่อมึงเพียรมากมึงรู้ไหมนั่นคือธรรมะที่สอนให้รู้จักดีชั่วด้วยอัตโนมัติเพราะมึงบุกมากมึงจึงพบปัญหามากมึงจึงแก้ปัญหามากมันจึงเป็นธรรมชาติที่สอนมึงนั่นคือธรรมะ คนลุยมากคนบอบช้ำมากคนนั้นมีธรรมะมากมีทางเดียวที่กูเลือกไม่มีทางอื่ไม่มีทางของพ่อแม่กูไม่มีทางของเพื่อนกูไม่มีทางของครูบาอาจารย์กูมีทางเดียวคือทางของกูตายก็ได้แต่ขอทางของกูไม่ใช่ทางพ่อกูแม่กูทางของกูเองชีวิตของกูเองมึงรู้ไหมกูว่าชีวิตกูทั้งหมดกูไม่เคยเพ้อเจอเรื่องสวรรค์กูไม่เคยเพยเจอว่า แม่งจะมีใครในลมิมตกูได้กูเนี่ยคือผู้เนรเมตตตัวเก๋กูคือความจริงกูคือความจริงที่ทำความจริงของกูให้ปรากฏด้วยตัวเกงและมนุษย์ทุกคนทำได้